ไฟไม่หอก ไฟไม่หอก
<laughs> โดนโดนโดน โอ้ยากอยู่เนี่ยนี่
เห็นปะโดนลงโทษเลยเนื่องจาก AFK มันบอกแบบนี้
ครับ ไม่นะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจปะไม่ไม่เข้าใจอ่ะ ตั้งใจจะ AFK ปะ
เออ
ทำร้ายกันด้วย บทอะไรอ่ะ
หมด หมดพิเศษ
เอาว่า ยังไม่เคยเล่นบทนี้เลยไม่ได้
Match found.
ฮัลโหลพี่
อ๋อ
บทนี้คืออะไร
อุ้ยอื้อหืออย่างของชอบเลย ไป
อู้ ใหญ่ ตื่นเต้นเร้าใจกันเร้าใจกันหน่อย
โอ้ย
เร้าใจกันหน่อย เร้าใจกันหน่อย ก็ตื่นเต้นเลยว่ะบทนี้มันอยู่นะเนี่ย ทำไมพี่ไม่พามาเล่นตั้งแต่แรก
อ้าวไม่โดนด้วย
เราอยู่ทีมเดียวกันไหม
ใช่ใช่ใช่ แต่สกอร์มันไม่ได้บอกชัดเจนไง
ตัวกู จะรู้ไหมว่าเราเล่นอะไรกันอยู่ เฮ้ย
You're done.
ฆ่าได้เฉย
โอเค อัพขั้นแล้ว
โอ้ no เร็วจัง
อ๋อ เอามันฝั่งเราด้วยปะ
ก็ยังไม่อัพเลยเหรอ ฝั่งมันก็ยังไม่อัพเลย
เรามันก็อัพแล้วเหมือนกัน
โกงเกินไปป่ะ อย่างที่ยิ่งมาถึงจักโตเนี่ยโอ้ยเนาะ ให้หนูเป็นยูทูบเบอร์ได้ปะ
โอ้ ก็ได้ถ้าอยากเป็น
หรือว่าหนูจะไปแยกอาชีพ
Die.
โอ้
วิ่งทำไมเขา ตีขึ้นมาแล้วอ่ะ เรากระจอก
อุ้ย
เป็นได้เหรอ สวย
โอ้ย จริงยากเลยเปิดนี่
สวย เอาล่ะได้เวลาระเบิดกันหน่อยใจกันหน่อย
ไป
ยังไงถนน
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
เอาไป ไฟไม่ในหก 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 ไฟไม่ในหก
<laughs> โดนโดนโดน
เต้นเร้าใจ โอ้โห ไม่มัน โอ้โหมันระเบิดไม่ขึ้นด้วยกันโอ้โห ทีม level up แล้วโอ้โห เพื่อนเนี่ย
โอ้ยากอยู่เนี่ยนี่ อือแตก
อือ เล่นยากว่ะอันเนี้ยจริง
ฝึกฝึกเอา
ผมไม่ได้คิวแล้วมัน ยากเกินไป
เดี๋ยวเสียงไมค์สะท้อนอีกเลย
เกินได้
เฮ้ยมีคนไม่เลิกเล่นระเบิดเลย
โห เก็บสองหลบหลบไอ้เนาะ สวยปะล่ะ มาเจอกันหน่อย อย่าแอบเลยนะ มึงเจอกันแน่ บอกเลย สู้ยากอะเนาะ
อุ้ย
โอ้ยยิงยากเลย โอ้โห
ปืนเชี่ยเลย
อยากยิง หัวร้อนว่ะ เล่นเกิน เราใจอ่ะ โหมันอยู่กันเป็นกลุ่มกันแบบเป็นก้อน
โอ้ตกใจ
แบบเป็นกลุ่มเลย ไม่อยาก โหเกินไปพ่อหนุ่มเกินไป
ครับ ฟองฟอง ใครๆก็ชอบ
ทำไมวันนี้ไม่มีคนมาดูเราเลย อะไรคนน้อย เพื่อนพี่ก็หาย หลังบ้านหลังบ้าน
น่าจะโดนไล่ไปนอนมั้ง
โอ้โห เต็มหน้าแล้วรอดมาได้ไงวะ อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอย โหอะไรอ่ะ อะไรก่อน พี่เดี๋ยวก็โมโหเน็ตเลย พี่มัน แตกไปหนึ่ง
โอ้ย ทีมเรานี่โคตรได้เปรียบเลยเนี่ย
โอ้โห ช่องเล่นไม่ค่อย โอ้โหเต็มหน้าโอ้โห ใครเล่นปืนพกเราปะเนี่ย
โอ้ย นี่เป็นไง โอ้ย
เพื่อนต้องได้แล้วนะ
โอ้โห level up
ไอ้คนเดิมอยู่แล้วเป็นอะไร
เฮ้ย เอ้าหัวก็ไม่แตกไอ้หัวแข็ง พวกนี้ง่ายสุดละมั้งเนี่ยเราชนะแล้วเนี่ย
Match point.
ตามสไตล์ของทีม
เล่นไม่เป็นด้วยประเด็น
ฟิวเดอะฟัน
เล่นยังไง เน้นช็อต
There.
ได้อยู่นะ
เอาตาย
โหดนะได้ แต่
นะโอ้ easy ว่ะ
สวย เย้
หน้าตรงพอดีเลยโอ้โหอยู่ที่หนึ่งด้วยเนี่ยเป็นไง ปักออฟทีม
โอ้โหเจ๊
<laughs> ฝั่ง ฝั่งนู้นหัวร้อน
ลาดหรือเปล่าลาดหรือเปล่าลาดหรือเปล่า
ไปไปน้ำฝีมือเพลล้วนๆเลยน้อง